สวัสดีค่ะ พบกันกับ Random ประจำวันนะคะ ไม่ว่าจะรับชมตรงเวลาค่ำคืนนี้หรือว่ารับชมย้อนหลังนะคะ ในเวลากลางวันก็ตาม หรือจะปีไหนเดือนไหนก็ตามนะคะ เป็นพลังงานโดยรวม และทำงานผ่านพลังงานของจักรวาล และจิตวิญญาณของพวกเราทุกๆคนนะคะ จึงเป็นการนำส่งคลิปเป็นกฎแรงดึงดูด คุณจะนำคุณจะรับชมคลิปนี้เมื่อไหร่ก็ได้ ทำอะไรอยู่ก็ทำได้ ฟังได้นะคะ แล้วก็เรียนรู้เติบโตกันไปพร้อมกันกับผู้อ่านและการเล่าเรื่องผ่านไพ่ของเรา รวมไปถึงช่องของเรานะคะ Special Match Love by Twin Flame และอีกช่องหนึ่ง Twin Flame Thailand สามหกเก้า อ่ะ วันนี้เราจะมาดูพลังงานโดยรวมให้ไพ่เล่าเรื่องกันนะคะว่า ก้าวต่อไปของชีวิตของคุณเป็นอย่างไร และก้าวต่อไปอย่ายอมแพ้ เป็นกำลังใจจากครอบครัวจิตวิญญาณ เป็นกำลังใจจากจักรวาลครูรุครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ และครอบครัวของคุณทางจิตวิญญาณ Higher Self ของคุณนะคะ บอกว่าให้เรามาให้กำลังใจ สู้ๆ สู้กันต่อไป มา เราเกิดกันมาละ มาเป็นมนุษย์นะคะ ดูซิว่าผู้รับชมคลิปในวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกฎแรงดึงดูดหรือเป็นการกดติดตามกัน ผู้ติดตามเก่า ผู้ติดตามใหม่นะคะ ขอบคุณด้วยที่กดติดตามกัน กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ น้อมรับพลังบวก แล้วก็ขอบคุณขอบคุณกัน ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอให้ทุกท่านน้อมรับพลังงานดีๆ แล้วก็มีพลังงานดีๆในชีวิตต่อไป อ่ะ ดูซิว่าคุณเป็นใครลัคนาราศีใดกันบ้าง Taurus ลัคนาราศีพฤษภหรือเกี่ยวพันกับเดือนพฤษภาคม เกี่ยวพันกับเลขสอง Pisces เกี่ยวพันกับลัคนาราศีมีนหรือเกี่ยวพันกับเดือนมีนาคม และเกี่ยวพันกับเลขสิบสองนะคะ Gemini เกี่ยวพันกับเดือนมิถุนายนนะคะ หรือว่าลัคนาราศีเมถุนนั่นเอง เกี่ยวพันกับเลขสามค่ะ Aquarius เกี่ยวพันกับลัคนาราศีกุมหรือเดือนกุมภาพันธ์ และเกี่ยวพันกับเลขสิบเอ็ดค่ะ Capricorn ลัคนาราศีมังกรหรือเดือนมกราคมนะคะ เกี่ยวพันกับเลขสิบค่ะ แอบจะเป็นตัวตนของใคร วันเดือนปีเกิดของใคร Saturn เกี่ยวพันกับดาวเสาร์นะคะ หรือทางโหราศาสตร์คนเกิดวันเสาร์เกี่ยวพันกับเลขสิบเก้าค่ะอ่ะ ไม่ว่าจะวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีใดนะคะ ดูได้หมดเลยพลังงานโดยรวมนะคะ แต่อันนี้ประมาณการว่า คุณผู้รับชมรับฟังจะเกี่ยวพันกับอะไรเหล่านี้ทั้งเดือนลัคนาราศีและวันนะคะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่เล่าเรื่องกันค่ะว่า พลังงานจากไพ่ทาโร่ของคุณ ของเราไพ่ของเราแต่พลังงานของคุณและของเราร่วมกันนะคะ อยากจะเล่าเรื่องก้าวต่อไปในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นก้าวแรกของเส้นทางการตื่นรู้ คงไม่ใช่ก้าวแรกของการใช้ชีวิตมนุษย์แน่นอนนะคะ คุณใช้มาแล้วแหละ เป็นอาจจะเป็นก้าวแรกของเส้นทางการตื่นรู้ หรือก้าวต่อไปในลำดับต่อไปในการใช้ชีวิตของคุณ The High Priestess การมีองค์ความรู้ การมีความสงบอยู่ในจิตใจนะคะ ความหมายคล้ายคลึงกับ The Hermit แต่อันนั้นจะเป็นแนวทรงแบบจำศีล โลกส่วนตัว เก็บตัวในเชิงบวกพัฒนาตัวเอง แต่ High Priestess คือพลังงานค่ะ แต่คุณยังใช้ชีวิตอยู่ในโลกภายนอกได้ คุณยังไปเที่ยวไปทำงานไปพบเจอผู้คนมีสังคม แต่ในจิตวิญญาณของคุณเป็นจิตวิญญาณชั้นสูง เออ ไม่ได้หมายความว่าคุณแบบว่าจิตวิญญาณชั้นสูงไฮโซอะไรอย่างนั้นนะ แต่คุณเป็นจิตวิญญาณที่เหนือจากตัวตนของคุณในโลก จิตวิญญาณที่อยู่มิติบนนั่นก็คือ higher self คุณมีการเชื่อมต่อ higher self คุณมีการเชื่อมต่อพลังงานของจักระและพลังงานจิตวิญญาณ High Priestess นะคะ ก็คืออืม มีความเป็นพลังงานของหยินด้วยนะ พลังงานของพระจันทร์ มีความอบอุ่น มีความหยุดได้ด้วยตัวเอง และมีความสว่างในตัวเอง คุณอยู่คนเดียวได้อะ เพราะคุณเป็นพระจันทร์ไง คุณมีความสว่างในตัวเองนะคะ คุณอยู่คนเดียวได้ และคุณมีการที่คิดเชิงลึก คิดซับซ้อน คิดซับซ้อนถ้าเป็นเชิงลบอะ เชิงไม่ดี ก็คือจะคิดมากคิดมาย แต่คุณคิดซับซ้อนในเชิงวิเคราะห์ตรรกะ การตัดสินใจเหตุและผลนะ คุณมีการคิดขั้นลึกเหมือน High Priestess นักบวชชั้นสูง เออ พลังงานของคุณเป็นในทิศทางนั้นนะคะ ใบที่สองที่ตกลงมาตอนแรก ไพ่ความรู้สึกขึ้นซ้ำนะคะ Ace of Chalice ก็คือหนึ่งถ้วยนั่นเอง คุณเป็นคนที่เยียวยาตัวเองได้แล้วอะ เวลาจิตใจพังมาคุณก็รักษาแก้ไขเป็นช่างซ่อมจิตใจตัวเอง เวลาจิตใจคุณไม่สบายป่วยไข้คุณก็เป็นเหมือนหมอพยาบาลในการรักษาเยียวยาจิตใจของคุณเองนะคะ อืม อืม เป็นพลังงานที่อยู่ได้ด้วยตัวเองและตอนนี้นะคะ แล้วก็รู้แล้วว่าโลกใบนี้คือเกม โลกใบนี้คือมายา ไม่ต้องไปดิ้นรนตามมันมาก แต่ก็ไม่ได้ทอดทิ้งและไม่ได้เพิกเฉย ใช้ชีวิตในโลกดังปกติ มีความรักปกติ เรียนรู้เรื่องของความทุกข์ ความสุข ความผิด ความถูก ความไม่ดีและความดี กรรมและบุญ อ่า คุณรู้หมดละว่าอะไรคืออะไร เวลามีทุกข์คุณก็รู้ว่าอะไรมาจากมาจากอะไรถึงมีความทุกข์และเปลี่ยนเป็นสุขได้อย่างไรนะคะ และคุณรู้เรื่องของพลังงานจิตวิญญาณและการใช้ชีวิตบนโลกมนุษย์เป็นอย่างดี The Star คุณมีความต่อสู้บุกบั่น แล้วก็สามารถแก้ไขปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปมในอดีตอะไรต่างๆ ที่คุณเจ็บช้ำมาผิดหวังมานะคะ คุณสามารถแก้ไขซ่อมแซมได้นะ เห็นไหมไพ่พลังงานตรงกัน The Star ก็คือคุณมี ความมีจุดเด่นอ่ะ คุณมีจุดเด่น ไม่ว่าอาจจะเป็นกายภาพรูปลักษณ์อาชีพการงานนะคะ ที่อาจจะเป็นคนมีชื่อเสียงไหม หรือหน้าที่การงานของคุณอยู่ในที่สว่าง เป็นที่เป็นอะไรที่คนรู้จักเยอะ เป็นที่รู้จักของผู้คน หรือบุคลิกภายนอกของคุณอาจจะสวยหล่อหุ่นดีผิวดี อะไรประมาณอย่างนี้ หรือถ้าไม่ใช่ทั้งสองอย่างนะคะ คุณก็จะมีเสน่ห์ การพูดนะ พูดจาน่ารัก หรือว่าคล่องแคล่วว่องไว คุณมีความเป็น The Star ในบางสิ่งบางอย่างของคุณนะคะ The Wheel of Fortune ก้าวต่อไปของชีวิตของคุณนะคะ นอกจากที่คุณจะมีความนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว และความนิ่งนะคะ เพื่อปรับพลังงานบวกของคุณ คุณตัดพลังลบออกหมดเลยอะ เออ อะไรที่ลบไม่ดีเนี่ยคุณแทงออกหมดเลย เป็น The Star ที่แทงกระดูก คุณเคยคิดว่า เฮ้ย ผีน่ากลัว กระดูกน่ากลัว แต่วันนี้คุณคิดแล้วว่ามันก็อยู่ในตัวเรา เออ แต่อย่ามาก่อกวนกัน ไม่อย่างนั้นก็จะต้องแทงสักที เออ <laughs> ล้อเล่น ล้อเล่นนะ อันนี้ก็เป็น The Wheel of Fortune วงล้อแห่งชะตาชีวิตของคุณ ก้าวต่อไปที่คุณจะได้พบเจอ คือความสมดุลในโชคชะตาของคุณ การงาน การเงิน ความรัก คุณนิ่งมากพอ คุณเป็น High Priestess สำรวจตัวเอง สำรวจจิตใจตัวเอง สำรวจสิ่งที่อยู่ในโลก รู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำนะคะ แล้วคุณจัดสมดุลสุขภาพร่างกายมาก่อน ความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวมาก่อน การเงินการงานมาพร้อมกัน จัดลำดับได้ดีทุกอย่างสมดุลไม่มีมากน้อยหรือแก่งแย่งหรือ หรือแบบว่าทำให้คุณต้องมาทุกข์กับเรื่องอะไร คุณตัดพลังงานลบหมดในอดีตที่ผ่านมาเคยวุ่นวายอย่างไร คุณจัดระบบระเบียบด้วยความนิ่งคิดทบทวน จดบันทึก หรือลงมือทำอะไรขึ้นมาแล้ว คุณเยียวยาขึ้นมาแล้ว คุณลงมือ action แล้วเป็น The Star แล้วนะคะ และก้าวต่อไปที่ไม่ว่าคุณจะเจอกับอุปสรรคอะไร คุณจะไม่ท้อ อย่ายอมแพ้ และคุณก็ไม่ยอมแพ้ด้วยนะคะ จักรวาลอยากจะฝากมาบอกว่าก้าวต่อไปของคุณ คุณจะได้เป็น The Magician ในลำดับต่อไปจากตรงนี้ที่คุณเยียวยา Healing มาแล้วนะคะ ไพ่ใหญ่ๆขึ้นทั้งนั้นเลยอะ The Magician Wheel of Fortune High Priestess นะคะ แล้วก็ The Star ว้าว อืม คนที่เข้ามาชมคลิปนี้ไม่ว่าคุณจะเกิดวันพฤหัสตรงกับวันบันทึกคลิป หรือจะไปเจอวันอื่นก็ได้นะ หรือจะเป็นวันอาทิตย์ หรือจะเป็นวันเสาร์ หรือจันทร์อังคารพุธพฤหัสได้หมดเลยนะคะ เออ แต่สิ่งที่อยู่ในคลิปเนี่ย ตามจักระราศีต่างๆ หรือ wallpaper วันต่างๆ เป็นสมมุติฐาน guideline ในการทำคลิป เพื่อให้เกิดพลังงาน และพลังงานของทุกๆคนไม่ว่าจะเกิดวันใดเดือนใดจะลงมาในในทุกๆครั้งที่คลิปนี้เด้งให้คุณได้รับชมนะคะ คุณไม่ต้องกังวลเลยว่าจะตรงไม่ตรงคุณจำแต่เรื่องของพลังงาน ความเป็นมาและเป็นไปและเรื่องราวก็พอนะคะอ่ะ The Magician ที่คุณจะได้รับเนี่ย ก้าวต่อไปของคุณ คุณจะได้รับความอยู่เย็นเป็นสุขมากขึ้นนะคะ นอกจากสมดุลในดวงชะตาชีวิตแล้วอะ ความอยู่เย็นเป็นสุขก็คือ ไม่ว่าใครจะเข้ามาขอความช่วยเหลือ คุณก็รู้แล้วว่าควรจะเมตตามากกว่าสงสาร ความสงสารทำให้ขาดแคลนและเกิดความทุกข์ คุณก็จะเป็น Magician เมตตาเขานะคะ ช่วยเหลือเขาในสิ่งที่คุณมีความสุขในความช่วยเหลือ และเขาก็ได้ผลประโยชน์ด้วย ไม่ใช่ว่าไปยอมจำนนช่วยเขาจนเราเดือดร้อนและทุกข์และกังวลและสงสารในสิ่งที่เขาเป็น เพราะฉะนั้นอารมณ์สุข อารมณ์ อารมณ์ทุกข์ อารมณ์สุข หรือว่าความยากดีมีจนอะไรคุณจะผ่านไปได้นะคะ ไม่ต้องกังวลเลยก้าวต่อไปของคุณ คุณจะพัฒนาจิตใจไปจนถึงแบบตื่นรู้ในขณะที่เนี่ยคุณถือดาบ สองดาบของคุณ ความคิดความอ่านตรรกะการตัดสินใจในการพัฒนาชีวิตของคุณจะสมดุลมากขึ้น เลขสองเนี่ยคุณจะมีคู่คิด หรือผู้คนหรือที่ปรึกษาเข้ามาในชีวิตนะคะ แต่ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณมี higher self คุณติดต่อได้แล้ว ที่ปรึกษาเข้ามาคุณจะไม่น้ำเต็มแก้วอ่ะ ใครมาให้คำแนะนำปรึกษาคุณจะรับเอาไว้แล้วมาพิจารณานะคะ คุณจะมาคิดตัดสินใจอย่างสมดุลอย่างถี่ถ้วน สองด้านสองมุม คุณจะนำมาพิจารณาถ้าดีจะเอาไปพัฒนาและขอบคุณเขา ถ้าไม่ดีก็ขอบคุณเขาแล้วรับแล้ววางไว้ตรงนั้นรู้แล้ววาง คุณจะเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการรู้ทัน คิดพิเคราะห์ พิจารณา คิดวิเคราะห์และแยกแยะได้นะคะ ก้าวต่อไปของคุณที่คุณจะได้อัศวินถือดาบ ดาบที่คุณถือเนี่ยเป็นดาบที่เอาไว้ใช้ต่อสู้ในเชิงบวก อัศวินมีความที่เด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นตั้งใจในการรบในการดูแลปกป้องบ้านเมือง ผู้คนหรือพระราชินีพระราชา คุณจะมีจิตใจเหมือนอัศวินก็คือคุณกล้ามีความกล้ามีความมั่นใจมากขึ้น ในการที่คุณจะใช้ชีวิต หรือว่ามีการกล้าคิดกล้าตัดสินใจมากขึ้น จากแต่ก่อนอาจจะไม่กล้าคิดไม่กล้าตัดสินใจ คุณจะมีความกล้าคิดตัดสินใจไปในทิศทางที่ดีขึ้น ในทิศทางที่พัฒนาตนเอง ไม่ใช่กล้าคิดตัดสินใจแล้วตัวเองหรือใครเดือดร้อน คุณจะพัฒนาตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเอง เป็นชาลิส เป็นแปดถ้วย แปดถ้วยคือการที่คุณจะได้ พัฒนาและ move ออกมาจากที่เก่าๆนะคะ ขับเคลื่อนแบบนั่งรถทัวร์ไปนั่งรถไฟไปต่อสู้บนหลังคาเหมือนหนังแอคชั่นนะคะ คุณจะได้นั่งรถไฟไปอย่างเร็วไว คุณจะได้นั่งรถบัสที่ซิ่งไปอย่างเร็วไว เปรียบเปยนะคะ เออ แล้วคุณจะได้เดินทางในจิตวิญญาณ เดินทางในชีวิตจริงก็ได้ การงาน การย้ายบ้าน การเปลี่ยนขยายครอบครัว มันเป็นการแยกตัวออกมาเพื่อขยายอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะธุรกิจการงานก็ได้นะคะ อะไรก็ได้ แต่เป็นไพ่ถ้วย มันจะเป็นเรื่องของการคุณแยกตัวออกมาเยียวยาตัวเอง คุณแยกตัวออกมาพัฒนาจิตใจตัวเอง คุณแยกตัวออกมาสานความสัมพันธ์ครอบครัว หรืออะไรก็ได้ เป็นการที่ move ออกมาจากสิ่งเก่าแล้วมาขยายสิ่งใหม่ แต่เป็นไปในทางเรื่องของจิตใจ ความรู้สึกในอกในจิตใจ และความรักความสัมพันธ์นะคะ ก้าวใหม่ของคุณจะได้มีครอบครัวมีแฟน แต่ถ้ามีแฟนอยู่แล้วก็จะได้ออกมาใช้ชีวิตคู่กัน หรือถ้าคบกันมานานแล้วจะได้แต่งงานมีชีวิตคู่ สเต็ก หกดาบ หกดาบในที่นี้คือความคิดการตัดสินใจที่คุณจะ move ออกมาจากสิ่งใด คุณจะต่อสู้กับอุปสรรคได้มั่นใจมากขึ้น แล้วคุณจะกล้าที่จะเผชิญออกไปกับชีวิตการท่องเที่ยวเดินทางหรือ move ออกจากสิ่งเก่าเพื่อไปขยายให้ดีขึ้น คุณจะเป็นหกดาบค่อนข้างที่จะสมดุลไม่ขัดแย้งและสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่เคยเสียไปจะถูกซ่อมแซมได้กลับมา และเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าสิ่งใดที่เสียไปพังไปเป็นสิ่งไม่ดีคุณต้องทิ้งไปนะคะ แล้วคุณจะได้สิ่งใหม่เข้ามาแทน คุณต้องยอมเสียสิ่งเก่าให้สิ่งใหม่เข้ามาแทน ต้องยินยอมยินดีที่จะจากไปหรือ move มาจากที่เก่า คุณต้อง รักตัวเองและคิดว่าการที่ไปของคุณแยกตัวออกมาของคุณอ่ะ มันดีต่อคุณและไม่เดือดร้อนคนอื่น ก็ร่ำลาให้ดี จัดการเคลียร์ปัญหาเก่าๆให้ดีให้จบให้สิ้นให้เบิกบานที่สุดและ move ออกมานะคะ กล้ำกลืนกัดฟันเคลียร์สิ่งเก่าๆให้มันจบด้วยดีที่สุด สติสมาธิ นะคะ แล้วตั้งมั่นจิตใจให้ดีที่สุดให้นิ่งที่สุดควบคุมอารมณ์ เพื่อให้จบจากสิ่งเก่าอย่างไม่ติดค้างกรรมเวรในใจอะไรกับใคร ให้คนที่เราต้องจากมาหรือแยกออกมา เขามีความสุขไปเลย คุณทำยังไงก็ได้ให้เขามีความสุขไปเลย แล้วคุณเป็นฝ่ายที่ออกมา ออกมาและปรับพลังงานตัวเองใหม่ อะไรที่ต้องทุกข์กล้ำกลืนฝืนทน คุณจะมาเคลียร์ใหม่ คุณจะมาจัดการใหม่แล้วสร้างตัวตนใหม่ สร้างพื้นที่ขอบเขตด้วยความรู้สึกใหม่ๆ เออ มันจะไม่มีสิ่งเก่าติดมา แล้วคุณก็จะไม่กลับไปทำสิ่งเก่าให้เกิดเหตุการณ์เก่าๆอีก สิ่งนี้คือการที่คุณจะเมตตาและรักในตัวเองนะคะ แล้วโอบอุ้มโอบกอด ตัวเอง คุณจะไม่ปล่อยให้ตัวเองเจ็บปวดแบบหุ่นฟางหุ่นไล่กาที่ถูกปักด้วยไม้นี้อีกแล้ว ก้าวต่อไปของคุณจะเป็นแปด of Pentacles คือแปดเหรียญ การงานของคุณที่คุณคิดวาดฝันไว้มันจะดีขึ้น อุปสรรคคนบงการหรือคนที่ทำให้คุณเจ็บปวดหรือเครียดในปัญหาในเรื่องของสุขภาพ ดูถูกบูลลี่คุณตัวตนคุณไม่ดี เคยทำร้ายคุณให้เสียความรู้สึกหรือเสียความเป็นตัวตนของคุณไป หรือการงานการเงินของคุณถูกโกงถูกเอาเปรียบ มันจะดีขึ้น จะเป็นสิ่งที่พัฒนาขึ้น เพราะว่าแปด แปดเหรียญ เหรียญคือเรื่องที่พูดไปอะค่ะ เรื่องของตัวตนของคุณนะคะ ศักยภาพของคุณ วัตถุการงานการเงินสมบัติอะไรต่างๆ อืม นั่นค่ะ มันจะได้ขยายตัวและพัฒนาดีขึ้น คุณทำงานราชการหรือทำงานออฟฟิศคุณจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งประมาณนี้นะคะ อาจจะเคยถูกกดขี่ตำแหน่งหรือยศ หรือถ้าคุณมีทรัพย์สมบัติ ทรัพย์สมบัติของคุณจะเอามาทำธุรกิจงอกเงยขึ้น หรือคุณจะได้ทรัพย์สมบัติจากครอบครัวจากบรรพบุรุษ หรือตัวคุณเนี่ยที่แบบเคยสุขภาพไม่ดี เคยอ่อนแอท้อแท้ คุณก็จะกลับมาออกกำลังกายกินอาหารที่ดีเข้มแข็งขึ้นนะ ไพ่เหรียญจะเป็นในทิศทางนี้ค่ะ ไม่ใช่ตัวเงินหรือตัวเลขเงินเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่หมายถึงการงานและการเงินได้ด้วย เนี่ย เจ็ด แปดเหรียญและเจ็ดเหรียญขึ้นชนกันนะคะ ก็คือเจ็ดเนี่ยคือคุณไม่อยู่นิ่งอยู่กับที่คุณไม่ยอมให้ใครมาทำร้าย บูลลี่ศักยภาพตัวตนของคุณจิตใจของคุณ ความรู้สึกของคุณ หรือใครมาโกงการงานการเงินของคุณได้อีกแล้วนะคะ ไม่มีทางไม่มีวัน คุณจะลุกขึ้นมาเข้มแข็งหลังจากที่ move ตัวเดินทางออกมาจากที่เดิมๆเก่าๆนะคะ คุณมีพลังงานเนี่ยไพ่ตอนแรกที่ขึ้นน่ะ มีพลังงานของคนเป็นดาวเสาร์ คือเจอความทุกข์มาหนักหนาสาหัสเพียงใด จะต่อสู้แล้วก็ลุกขึ้นใหม่ได้ทุกครั้ง นั่นคือพลังงานของคนที่เกิดวันเสาร์หรือดาวเสาร์นะคะ แล้วก็ราศีพฤษภ ราศีพฤษภ ราศีมีน ราศีเมถุนนะคะ และราศีกุม ราศีมังกรก็คือมี กุมมกรากุมภา มิถุนา นะคะ แล้วก็มีนาคม มกรากุมภามีนามิถุนา แล้วก็พฤษภา เออ เรียงกันเอาเองนะคะ เดี๋ยวงงเปล่าๆ <laughs> Random นี้สนุกดีอะ มีแบบลูกเล่นอะไรให้ดูดวงราศีดวงชะตาเพิ่มขึ้นนะคะ ไม่รู้สนุกอยู่คนเดียวหรือเปล่านะคะ ผู้ชมสนุกด้วยหรือเปล่า คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ แล้วก็ไพ่ที่เปิดเมื่อสักครู่เป็น The Fool อิสระในการเดินทาง คุณจะเดินผ่านเนี่ยดูในภาพเนี่ยแสงตะวันแสงแดดคุณก็มีความสุขนะ ร้อนนิดร้อนหน่อยเดี๋ยวก็ผ่านไปได้ ก็แค่ร้อนแค่เหงื่อออก ไม่ได้ไปเดือดร้อนหรือทุกข์กับสิ่งเหล่านั้นละ เพราะรู้ว่าเดี๋ยวก็อาบน้ำได้อะไรได้ คุณจะเดินผ่านวัดวาหลุมศพสุสานดูสิ คุณก็เดินผ่านไปได้ด้วยความชิลๆเบิกบานใจ คุณมีอิสระในจิตใจ และชีวิตคุณจะอิสระมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการงาน คุณจะมีเวลาให้ตัวเอง ไม่ต้องไปยุ่งเหยิงทำคนเดียว มีลูกน้องหุ้นส่วนเข้ามา การเงินคุณก็จะเบาบางลง มีรายรับมากกว่ารายจ่าย เริ่มเก็บเงินได้ เริ่มเห็นทิศทางการทำบัญชีออมเงินนะคะ เริ่มจะเก็บเล็กผสมน้อยได้ เริ่มมีอิสระทางการเงิน อิสระในตัวตนจิตใจกายภาพของคุณ สุขภาพ สุขภาพการกินอะไรก็ดีขึ้น ไม่ถูกบังคับหรือว่าอะไรก็ตาม อิสระในชีวิตทุกด้านนะคะ ก้าวแรกของคุณและก้าวต่อไปในชีวิตที่จะนับจากนี้คุณจะได้เป็น Temperance อยู่ได้ในสิ่งที่มี พึงพอใจกับสิ่งที่เป็น รูปลักษณ์ อัตลักษณ์กายภาพสุขภาพพอใจและดูแลให้ดีขึ้น เออ นะคะ ความร่ำรวยการงานการเงินพอใจ และจะพัฒนาให้ดีขึ้นเป็นประโยชน์ต่อตัวเองและผู้อื่น ไม่คดโกงใคร ไม่โลภโกรธหลง คุณจะเป็นคนไม่โลภไม่โกรธไม่หลงแหละนะ แล้วก็จะอยู่ในชีวิตทางโลกกับผู้คนได้ด้วย คุณไม่ได้ปลีกวิเวกตัดขาดเลย แต่แค่คุณพลังงานเปลี่ยนไป คุณมีชีวิตที่เปลี่ยนไป The Lover คุณจะเข้ามากลับมารักตัวเองเข้าใจชีวิตตัวเองได้มากขึ้น คุณจะมีความรักให้กับผู้อื่นได้ด้วย รักตัวเองเป็นเยียวยาตัวเองเป็น มาโอบกอดตัวเองเป็น เชื่อมต่อ Higher Self รักกับ Higher Self สนิทสนมกับ Higher Self และพลังงานเบื้องบนจักรวาล และคุณก็จะปล่อยรังสีรัศมีออร่าของคุณให้คนรอบข้างเพื่อนฝูงสังคมการงาน แม้กระทั่งคนที่เข้ามาชอบพอคุณ หรือคุณชอบพอเขา หรือชอบพอกันและกัน หรือคบหากันอยู่แต่งงานแล้วอะไรก็ตามที่เป็นความรักความสัมพันธ์ จะพัฒนาขึ้นในทางสว่างนะคะ จากที่ทะเลาะเบาะแว้งก็จะเริ่มปรับความเข้าใจ จากที่ห่างเหินนะคะ ก็จะเริ่มมีเหตุการณ์ให้เข้ามาใกล้ชิดพูดคุย แล้วก็เห็นเสน่ห์ของกันและกันหลงรักกันอีกครั้ง หลงรักคนเดิมซ้ำๆ Five Pentacles สิ่งใดที่เคยขัดสนขัดแย้ง หรือว่าเป็นปัญหาในเรื่องของสุขภาพร่างกาย ในเรื่องของการงานการเงินนะคะ มันจะถูกพัฒนาไปขอขยายห้าเหรียญเลยค่ะ เนี่ยขยายห้าเหรียญออกมานะคะ เป็น Queen of Pentacles เป็นราชินีถือถ้วยค่ะ คุณเยียวยาตัวเองได้เต็มอิ่มสมบูรณ์ มีความนิ่งสงบ แล้วก็รู้จักแบ่งปัน รักตัวเองจนเต็มแล้วนะคะ นิ่งสงบได้แล้ว ยิ้มแย้มใจเย็น ไม่ว่าคุณผู้ฟังจะเป็นผู้ชายผู้หญิง แต่พลังงาน Queen ราชินีหรือ Feminine นี้จะอยู่ในตัวคุณ คุณจะเป็นเพศสภาพใด คุณจะมีความอ่อนโยนเมตตาเยียวยาตัวเองได้พักผ่อนได้มากขึ้นนะ ไม่ต้องไปเครียดไปกดดันกับอะไร และคุณก็จะเยียวยาจิตใจคุณวนซ้ำไปเรื่อยๆ จนเพิ่มพูนพัฒนาจนแบบว่ามันเป็นอะไรที่ง่ายในการที่เยียวยาและรักษาจิตใจ นี่คือก้าวต่อไปของชีวิตของคุณ ราชา of Pentacle และราชินีถือถ้วย โอ้โห ทั้งสมบัติเงินทอง และความรู้สึกจิตใจความรักความสัมพันธ์นะคะ เป็นไพ่ผู้ชายขึ้นไพ่ผู้หญิงขึ้นคู่กัน เป็นคิงและควีนขึ้นคู่กัน ศักยภาพการงานการเงินและวัตถุตัวตน ศักยภาพบุคลิก รวมไปถึงจิตใจความรู้สึกเชื่อมโยงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ คุณจะมีทั้งพลังงานของราชาราชินี masculine และ feminine อยู่ในตัวคุณไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชาย เด็กหรือผู้ใหญ่ คุณจะมีความเติบโตทางด้านศักยภาพการงานการเงินและตัวตน ถึงไพ่จะดูน่ากลัวดูดูแบบพลังงานดู dark dark สไตล์การ์ตูนนะคะ แต่ความหมายของไพ่เป็นอย่างนี้ค่ะ ความหมายของไพ่และพลังงานในการอ่านหน้าไพ่สิบดาบจบแล้วค่ะ อะไรที่มันเคยเป็นอดีตอะอดีต ก้าวต่อไปของคุณอย่ายอมแพ้ขออย่ายอมแพ้ <laughs> อย่าอ่อนแอ แม้จะร้องไห้อะไม่ว่าจะร้องไห้มากี่ครั้ง เจ็บทะลุปักอก นี่ในนี้คือสิบดาบ คุณชนะอุปสรรคหมดแหละสิบดาบมาขึ้นอะไรตอนนี้ เพราะว่าจบให้หมดและรู้ด้วยว่าจบจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self ครอบครัวจิตวิญญาณของคุณกำลังจะเล่าเรื่องผ่านไพ่ว่าคุณได้ผ่านอุปสรรคมาหมดแล้วนะ หลังจากนี้คุณเก็บเกี่ยวผลผลิตที่คุณได้เยียวยาจิตใจที่คุณได้ทำไว้ คุณจะเป็น The World ความรักการงานการเงินความสัมพันธ์ทุกอย่างมันจะเป็นโลกใบใหม่ของคุณจะสดชื่นสดใสมีความสุขนะคะ เลขโรมันตรงนี้คือ ยี่สิบเอ็ด ตกเลขสาม คุณจะมีความเจริญรุ่งเรืองค่ะ เติบโตในทุกๆด้าน The World โลกของคุณจะสดใส ไม่ว่าจะการอยู่คนเดียว มีคู่ มีแฟน มีการงานหรืออะไรก็ตาม มันจะสดใสไปหมด เพราะมาจากพลังงานของคุณ เห็นไหมคะ คุณอยู่ในวงกลมอะไรบางอย่าง เปรียบเสมือนคุณอยู่ในโลกของคุณ พลังงานของคุณ ทุกสิ่งทุกอย่าง ธาตุดินน้ำลมไฟ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปกป้องคุ้มครองคุณ อะไรที่จะเข้ามาเขาก็จะดุให้ ดุให้ขจัดออกไป ไม่ให้เข้ามาใกล้คุณเลย Justice ความยุติธรรม เดินตามหาความยุติธรรม ร้องขอให้ใครช่วยเหลือยามลำบาก หรือเคยร้องไห้เสียใจอะไร ร้อง ร้องขอรอคอยง้อความรักมามาก ทุกวันนี้ไม่ต้องแล้ว เต็มอิ่ม เต็มเปี่ยมเป็น The World ความยุติธรรมคุณหาได้เอง คุณสร้างได้เอง แล้วคุณบุกลุยจนคุณมีวันนี้ และก้าวต่อไปของคุณหลังจากนี้ที่เป็น The World เป็น Justice ได้รับความยุติธรรมและโลกอันสวยงามแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างจะพัฒนาขึ้นและเยียวยาคืน แล้วเยียวยา คุณขึ้นไปนะคะ Page of Chalice เป็นเด็กถือถ้วยอิสระเสรี Independent ไม่ว่าจะมีคู่มีครอบครัวหรือหรือเป็นโสด คุณจะมีอิสระในชีวิตคล้ายกับ The Fool แต่ The Fool คือไม่สนใจอะไรทำตัว Innocent แล้วก็เอ่ออิสระในชีวิตของตัวเอง แต่ Page of Chalice อิสระทางด้านความรู้สึก จิตใจคุณเปี่ยมล้นอิสระไม่มีใครมาบังคับได้เลย จะดึงดูดคู่รักที่ตามอกตามใจในเชิงบวก ไม่ใช่ตามใจเอาใจจนมันพังนะ เขาจะตามใจคุณเพราะเขารักคุณเขาแคร์คุณ แล้วเขาก็อยู่ด้วยตัวของเขาเองได้ เพราะเป็นกฎแรงดึงดูดมาเจอกัน ถ้าคนมีคู่มีความรักนะคะ แต่ถ้าคนเป็นโสดคุณก็จะได้รับคนที่แบบว่าเข้าใจคุณเข้าอกเข้าใจคุณ คุณก็มีความสุขแม้ว่าจะเจออุปสรรคมันต้องเจออยู่แล้ว คนไม่เข้าใจพลังงานลบหรืออุปสรรคต้องเจอ แต่คุณก็จะแบบกลับมาบำบัดตัวเองได้ เยียวยาตัวเองได้ตัดพลังงานลบไวขึ้นไวขึ้นจนเหมือนไม่เคยเกิดขึ้น แต่ถามว่ามีไหมมีคุณรู้แล้ววางแล้วตัดเลยนะไม่ต้องมานั่งคิด เอ๊ะ เอ๊ะ มันคืออะไรบททดสอบ เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่ต้องนาน คือรู้ว่า อ้าว อารมณ์นี่คือความรู้สึกอะไร ฉันคิดอะไรมันถึงดึงดูดเข้ามา อุ๊ย ฉันเป็นแบบนี้ไม่เอาตัด ตัด แล้วตัดแล้วคุณทำอย่างอื่น คุณปรับพลังงาน คุณเยียวยาตัวเองได้อย่างอิสระเสรี อืม สเต็ก สามดาบ ไพ่ดาบขึ้นเยอะมาก ความคิดของคุณจะถูกเปลี่ยนไปนะคะ ความคิดของคุณจะแกล้ง จะเขาเรียกว่าอะไรอะ แกร่งกล้าขึ้นนะคะ และมั่นคงมากขึ้น เติบโตขึ้นนั่นเองนะคะ Sandals เอ่อ สี่ดาบ ความคิดความอ่านของคุณจะกล้าแกร่งขึ้น เป็นสามดาบและสี่ดาบ ค่อนข้างที่จะพัฒนาและสมดุลนะคะ King of Swords เอ่อ ราชา อืม Ten of Pentacles ไพ่เหรียญสรุปจบนะคะ The Moon คุณจะมีเซนส์สัญชาตญาณด้วย คุณจะค่อยๆปรับจิตวิญญาณของคุณมีเซนส์สัญชาตญาณมากขึ้นนะคะอืม The Tower ทุกสิ่งทุกอย่างที่เลวร้ายจะจบลงไปเลย ไม่ต้องรอคอยให้มันมาเจ็บมาเจ็บมาจบเพราะไพ่สิบดาบก็ขึ้น และไพ่ Tower ก็ขึ้นซ้ำอีกนะคะอืมชัดเจนว่าคุณจะสงบชีวิตของคุณจะสู่ความสงบในจิตใจ คุณจะเยียวยาตัวเองเป็น คุณจะกลับเข้าสู่ความสงบและความสุขอีกครั้ง แม้ว่าคุณจะมีครอบครัว มีการงาน มีผู้คนดูวุ่นวาย แต่คุณจะรักษาความสงบในตัวเองได้อย่าง The Hermit นะคะอ่ะวันนี้พลังงานของคนที่อยู่ใน random นี้ ไม่ว่าจะเกิดวันใด ลัคนาราศีใดดาวใดนะคะ พลังงานของคุณคือผู้ตื่นรู้ ผู้อบอุ่นเยียวยาตัวเองได้ แล้วก็ยอมรับในสิ่งที่ตนเองเป็น และกำลังพัฒนาศักยภาพไปเรื่อยๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนะคะ ปกป้องดูแลคุณให้ก้าวต่อไป ที่คุณกำลังจะได้รับ ก้าวต่อไปในชีวิตของคุณที่คุณกำลังจะเจอ ขอให้เป็นสิ่งที่ดี และเป็นกำลังใจให้คุณก้าวต่อไปอย่างมีความสุขนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันค่ะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กันมาตลอด สวัสดีค่ะ มาพอดีตลอด <laughs> ได้เวลาหรือเปล่าคะพี่อ้อจบพอดีค่ะ มา มาตอนจบพอดีใช่ไหม โอเค เดี๋ยวไว้ดูย้อนหลังนะคะพี่ใน Fanpage แล้วก็ YouTube ด้วยนะ โอเค หมดและจบพอดีค่ะทุกคน <laughs> สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ